สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นป .3 นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ รายวิชาภาษาไทยค่ะ เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ก่อนเราจะมาทำแบบฝึกหัดใบงานที่คุณครูให้ไปเป็นการบ้านนะคะ เรามาเรียนก่อนนะคะสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนเรื่องคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตมันเป็นยังไงคุณครูจะขออธิบายสั้นๆนะคะ เด็กๆดูตัวนี้นะลูก เด็กๆตัวนี้นะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ตัวนี้เราจะเรียกว่าไม้ทัณฑฆาตนั่นเองนะคะ มันจะเขียนกำกับบนพยัญชนะ เพื่อไม่ให้พยัญชนะตัวนั้น ออกเสียงนั่นเองนะคะจำง่ายๆก็คือไม้ทัณฑฆาตฆ่า ตัวอักษรนั้นไม่ให้ออกเสียงนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำที่คุณครูยกตัวอย่างมา3คำข้างล่างนะคะ วันศุกร์ วันศุกร์รอเรือแล้วก็มีไม้ทัณฑฆาตข้างบนใช่ไหมคะวันจันทร์ค่ะ คุณครูขอโทษนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆมีไม้ทัณฑฆาตกำกับรอเรือกำกับพยัญชนะรอเรือเราจะไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ ต่อไปวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์นะคะ ทอทหารรอเรือ2ตัวเลยมีไม้ทัณฑฆาตกำกับข้างบนนะคะไม่ออกเสียงเราจะอ่านว่าวันจันทร์ คำที่3ค่ะโทรศัพท์ ทอทหารแล้วก็ไม้ทัณฑฆาต กำกับไว้บนพยัญชนะทอทหารเพื่อไม่ให้ตัวพยัญชนะตัวนี้ออกเสียง รอเรือไม้ทัณฑฆาตทอทหารรอเรือไม้ทัณฑฆาตทอทหารไม้ทัณฑฆาตนะคะเราจะเรียกว่า ตัวการันนั่นเอง เด็กๆจำ แบบนี้นะคะถ้ามี แบบเนี้ยเดี่ยวๆเราจะเรียกว่าไม้ทัณฑฆาตแต่ถ้าเป็นแบบนี้ อยู่บนพยัญชนะเราจะเรียกว่าตัวการันตัวการันหรือไม้ทัณฑฆาตเนี่ยมีหน้าที่ กำกับอยู่บนพยัญชนะเพื่อไม่ให้พยัญชนะตัวนั้นออกเสียงนั่นเองนะคะ คุณครูจะขอยกตัวอย่างคำที่มีตัวการันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าสตางค์สตางค์อ่านว่าสตางค์ ตัวคอควายการันใช่ไหมคะเราจะไม่อ่านออกเสียงตัวนี้เราจะอ่านว่าสตางค์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อ่านว่าไปรษณีย์ไปรษณีย์ตัวอะไรการันเอ่ยเด็กๆยอยักษ์การันนะคะเราจะไม่อ่านออกเสียงเราจะอ่านว่าไปรษณีย์ ต่อไปค่ะรื่นรมค่ะรื่นรมก็ยอยักษ์การันไม่อ่านออกเสียงตัวนี้นะคะ ต่อไปคอนเสิร์ตค่ะ คอนเสิร์ตรอเรือการันเราจะไม่อ่านออกเสียงตัวนี้ใช่ไหมคะเด็กๆเราจะอ่านว่าคอนเสิร์ตค่ะ ประโยชน์ประโยชน์นอหนูการัน เราจะไม่อ่านออกเสียงตัวนี้ ต่อไปสงกรานต์ค่ะ สงกรานต์ตัวอะไรการันคะเด็กๆ ตัวตอเต่าการันนะคะ เราจะไม่อ่านออกเสียงตัวนี้ ต่อไป คุณครูจะขออนุญาตซูมอย่างนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยคำนี้เด็กๆลองคิดสิคะ หอหีบการันไม่อ่านออกเสียง เราจะอ่านว่า ดาวเคราะห์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่า อะไรเอ่ย อ่านว่าพระสงฆ์นะคะ คอระฆังการันไม่อ่านออกเสียง อ่านว่าพระสงฆ์ ต่อไปค่ะ เด็กๆลอง ตอบเลยนะคะ ต่อไปค่ะ อ่านว่าไงเอ่ย ครูให้เวลาคิด 2 วินาที อ่านว่าสวดมนต์นะคะ ตอเต่าการันไม่ออกเสียงตัวนี้จะอ่านว่าสวดมนต์ ต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่า ภาพยนตร์นะคะ ตัวนี้ ไม่ออกเสียง2ตัว ตอเต่ารอเรือนะคะ มีกำกับตัวการันมีตัวการัน2ตัว เราจะอ่านว่าภาพยนตร์นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆเริ่มที่จะเข้าใจกันแล้วเนาะ ถ้าเข้าใจแล้วเราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดหน้านี้ขึ้นมานะคะ เหมือนที่คุณครูให้การบ้านไป เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ คำสั่งค่ะคือจงเขียนคำอ่านของคำให้ถูกต้องเขามีคำมาให้เราเขียนคำอ่านเองนะคะ ต่อไปเรามาดูกันเลย คำที่1ค่ะ อ่านว่า ตัวไหนเป็นตัวการัน ตัวการันตัวนี้จะพิเศษหน่อยก็คือตัวนี้นะคะ รอเรือสระอิยอยักษ์การัน นะคะ จะไม่อ่านออกเสียง เราจะอ่านว่า พระ และคุณครูขอ ลบตัวหนังสือหนาไปนะคะ อ่านว่าพระ มหา ก ษัตริย์ คำอ่านต้องเขียน ตัวสะกดให้ตรงตามมาตรานะคะ อ่านว่าพระมหากษัตริย์นะคะ เด็กๆทำได้เด็กๆทำไปก่อนคุณครูเลย เด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆค่อยมาเปิดคลิปคุณครูดูย้อนหลังก็ได้นะคะ ลองฝึกทำด้วยตัวเองก่อนเนาะ ต่อไปข้อ2ค่ะ หนังสือพิมพ์ ตัวนี้เป็นตัวการัน พอพานการันไม่อ่านออกเสียงนะคะ อ่านว่าหนัง สือ พิมพ์ อ่านว่าหนังสือพิมพ์ต่อไปค่ะ ตัวนี้ เลยเหมือนข้อ1เลยไม่อ่านออกเสียงตัวนี้นะคะให้ครูขีดให้จะได้ไม่งง อ่านว่าวิทยาศาสตร์นะคะ วิทยาศาสตร์ ต่อเต่ารอเรือการันไม่อ่านออกเสียงต่อไปข้อ4ค่ะ ไม่อ่าน งอหนูการันอ่านว่าฟังเทศนะคะ ฟังเทศ ต่อไปค่ะข้อ5ค่ะอ่านว่า บริสุทธิ์ ตัวไหนการันเอ่ยเด็กๆลอง คิดซิตอบเหมือนคุณครูไหมคะ บริสุทธิ์ ตัวนี้ค่ะไม่ออกเสียงนะคะ คุณครูไปข้อต่อไปเลยนะ ต่อไปค่ะ6ถึง10นะคะ ข้อ6อ่านว่าสัปดาห์นะคะ หรืออ่านออกหรืออ่านอีกอย่างหนึ่งได้ก็คือสัปดาห์แต่เราจะไม่นิยมอ่านแบบนี้เราจะนิยม อ่านว่าสัปดาห์นะคะไม่ออกเสียงตัวนี้ค่ะ ต่อไปข้อ7ค่ะ อ่านว่าภาพยนตร์ ภาพยนตร์ ตัวที่ไม่ออกเสียงเลยตัวไหนการันเอ่ยต่อเต่ารอเรือการันนะคะ ต่อไปข้อ8ค่ะ ข้อ8อ่านว่าสร้างสรรค์ สร้างเขียนแบบนี้นะคะ สร้างสรรค์ คำควบกล้ำไม่แท้ ตัวที่เป็นตัวการันก็คือคอควายการันค่ะ ต่อไปข้อ9ค่ะ อ่านว่า ดึกดำบรรพ์นะคะ ตัวที่ไม่ออกเสียงเลยก็คือพอพานการัน ต่อไปค่ะข้อ10ค่ะอ่านว่า บัลลังก์ ตัวที่ไม่ออกเสียงเลยก็คือกอไก่การันนั่นเองค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูหน้าต่อไปกันเลย เลือกคำในวงเล็บเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะก้องอยากดู ภาพยนตร์ ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทย เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยนะคะ คุณครูขอโทษคุณครูออกเสียงผิดต้องอ่านว่าประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ภาพยนตร์ใช้ตัวไหนดีมีภาพยนตร์2ตัวใช่ไหมคะ ภาพยนตร์ที่ถูกต้องคือเขียนแบบไหนคะ เขียนแบบนี้นะคะเราก็เติมลงไป คำเมื่อกี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปข้อ2นะคะเพื่อนๆนั่งบนอัฒจันทร์ที่สนามกีฬาเพื่อดูการแข่งขันฟุตบอลอ่านว่าอัฒจันทร์นะคะอัฒจันทร์ก็คือเป็น ตรงที่นั่งเป็นชั้นเป็นชั้นนะคะตรงสนามกีฬานะคะ อัฒจันทร์เราจะใช้ตัวนี้ค่ะ เขียนแบบนี้นะคะ แล้วก็เติมลงไป ต่อไปข้อ3ค่ะคุณย่าผูกสายสิญจน์ที่ข้อมือให้ฉัน สายสิญจน์นะคะใช้ตัว นี้นะคะ ใช้สิญจน์เขียนแบบนี้ จอจานนอหนูการัน ต่อไป แม่มดใช้เวทมนต์สาปให้เจ้าชายกลายเป็นกบ เวทมนต์เราจะใช้ตัวไหนดีคะเด็กๆตัวไหนดีตัวไหนดีลองคิดซิ ตัวที่2นะคะ เวทมนต์ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ผีเสื้อมีส่วนช่วยในการขยายพันธุ์พืช พันธุ์ใช้พันธุ์ตัวไหนเอ่ย ใช้พันธุ์ตัวที่2นะคะ ในการขยายพันธุ์พืช ทำให้มันแตกออกไปเนี่ยเราจะใช้พันธุ์ที่มีสระอุนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปค่ะมาดูตอนต่อไป จงเขียนคำอ่านของคำต่อไปนี้ ข้อ1อ่านว่า เอกลักษณ์นะคะ อ่านว่าเอกลักษณ์ ตัวที่เป็นตัวการันก็คือสฤษีนอเนนการันนะคะ ต่อไปค่ะข้อ2ค่ะอ่านว่า สหกรณ์ สหกรณ์ตัวที่เป็นตัวการันก็คือ นอเนนการัน ต่อไปค่ะ อ่านว่ากษัตริย์นะคะเหมือนคำหน้าเมื่อกี้เลย กษัตริย์ ตัวที่เป็นตัวการันก็คือ รอเรือสระอิยอยักษ์การัน ต่อไปข้อที่4ค่ะ อ่านว่าอุทาหรณ์ อุทาหรณ์ตัวที่เป็นตัวการันก็คือ นอเนนการันนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายเหมือนเมื่อกี้เลยอ่านว่าอัฒจันทร์ อัฒจันทร์ตัวที่เป็นตัวการันคือ ทอทหารรอเรือการันนั่นเองค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ คุณครูขอโทษค่ะคุณครูเขียนผิดอัฒจันทร์ต้องเป็นตัวนี้นะ เป็นทอทหารนะคะ อัฒจันทร์ ต่อไปค่ะ ตอนที่3จงเติมคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตลงในช่องว่างให้เป็นคำที่มีความหมายเติมตัวการันนั่นเองนะคะ มาดู วันอะไรดีนะที่มันมีตัวการัน วันอะไรคะเด็กๆวันอาทิตย์วันจันทร์วันศุกร์วันเสาร์อะไร ได้หมดเลยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะสักคำหนึ่งคุณครูขอเป็น วัน เสาร์นะคะ ต่อไปค่ะ ลูกอะไรเอ่ยลูกอะไรเอ่ยที่มีตัวการัน ลูกจันทร์ก็ได้ลูกบาศก์ก็ได้ใช่ไหมคะคุณครูจะยกตัวอย่าง ลูกบาศก์นะคะ ต่อไปซื่อสัตย์นะคะ ซื่อสัตย์ต้องเป็นยอยักษ์การัน เผ่า พันธุ์ เผ่าพันธุ์มีสระอุ พระสงฆ์ โทร อะไรเอ่ยโทรศัพท์ก็ได้ โทรทัศน์ก็ได้ใช่ไหมคะ คุณครูขอเป็นโทรศัพท์ ต่อไปประโยชน์ หนังสือพิมพ์ สร้างสรรค์ คอควายการันแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูหน้าต่อไป เติมตัวการันของคำต่อไปนี้มีรูปส้ม มีตัวการันแล้วให้เราเติมลงไปให้ถูกต้องนะคะ ดูสิ ต่อไปเอามาดูค่ะสมบูรณ์ค่ะสมบูรณ์เราจะใช้ตัวอะไรเอ่ยเด็กๆลองเลือกดูสิลูก ใช้นอเนนการันนะคะเราเติมเสร็จแล้วเราก็ขีดไว้เลยเราจะได้ไม่งง สมบูรณ์ต่อไปค่ะดวงจันทร์ค่ะ ดวงจันทร์ใช้ตัวนี้ ทอทหารรอเรือการัน มนุษย์ มนุษย์ใช้ยอยักษ์การัน ต่อไปค่ะสวดมนต์ สวดมนต์ต่อเต่ารอ สวดมนต์ใช้ต่อเต่าการันนะคะ ต่อไปค่ะ สายสิญจน์ สายสิญจน์ตัวนี้นะคะจอจานนอหนูการัน วันเสาร์ ใช้รอเรือการัน เด็กๆลองทำไปก่อนก็ได้นะคะแล้วค่อยมาตรวจ ตามคลิปกับคุณครูย้อนหลัง ต่อไปค่ะประดิษฐ์ค่ะ ประดิษฐ์ใช้ถอฐานการัน นักปราชญ์นักปราชญ์ยอผู้หญิงการันนะคะ รามเกียรติ์ รามเกียรติ์ใช้ต่อเต่าสระอิการัน ต่อไปค่ะวิทยาศาสตร์ ต่อเต่ารอเรือการัน อนุรักษ์สฤษีการัน ประโยชน์นอหนูการัน พืชพันธุ์ พืชพันธุ์นะคะทอทงมหัน ทอทงการันสระอุการันหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ ใช้ต่อเต่าการันเหมือนกันอ๋อเรามีต่อเต่าการัน2ตัวนะคะเด็กๆมีสวดมนต์กับหุ่นยนต์ต่อไปสัปดาห์ค่ะตัวสุดท้าย หอหีบการันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ต่อไปหน้าสุดท้ายให้นำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง มีเทศ สูญพันธุ์ประโยชน์ พยากรณ์ ไปรษณีย์ พระสงฆ์โทรทัศน์ ประดิษฐ์ ซื่อสัตย์ แล้วก็คณิตศาสตร์นะคะ มาดูข้อที่1เราจะเติมคำไหนลงไปดี ข้อที่1เมื่อวานนี้ บุรุษจุดๆๆนำจดหมายมาส่งที่หน้าบ้าน บุรุษอะไรเอ่ย บุรุษไปรษณีย์นะคะ บุรุษไปรษณีย์ เติมลงไป ต่อไปน้องกำลังจุดๆของเล่นที่ทำจากของเหลือใช้ ประดิษฐ์ ต่อไปคุณยายไปวัดเพื่อฟัง จุดๆๆทุกวันพระ ฟังอะไรเอ่ย ฟังเทศน์นะคะ ต่อไปกรมอุตุนิยมวิทยาทำหน้าที่ อากาศ ทำหน้าที่พยากรณ์อากาศ ต่อไปค่ะ คุณครูจะขอเลื่อนลงมาเลยให้เด็กๆดูคำข้างบนประกอบเองนะคะ ถ้าคุณครูซูมออกมันจะมองไม่เห็นเนาะ ต่อไปค่ะ ทุกคนควรรับประทานผักสีเขียวเพราะมี จุดๆๆต่อร่างกาย เพราะมีประโยชน์นะคะ ต่อไปเด็กดีต้องมีความจุดๆๆสุจริต ความซื่อสัตย์ ต่อไปจุดๆๆคือผู้เผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระสงฆ์ ฉันไม่ชอบเรียนวิชา คณิตศาสตร์ เติมลงไปนะคะ สมันเป็นสัตว์ที่จุดๆๆไปจากประเทศไทยเมื่อเกือบ60ปีที่แล้ว สูญพันธุ์นะคะ ฉันชอบเปิดดูข่าวในตอนเช้า เปิดโทรทัศน์ค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยเรื่อง คำที่มีเครื่องหมาย ทัณฑฆาตหรือตัวการันนั่นเองนะคะ ยังไงคุณครูก็ฝากให้เด็กๆทุกคนไปทบทวนความรู้แล้วก็ฝึกอ่านคำอ่านประโยคเป็นประจำนะคะ สำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยหมดลงไปแล้วค่ะ พบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สวัสดีค่ะ